ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆเลยทุกๆคนกำลังเล่นกันอยู่ ดูเหมือนสนุกกันมากเลยนะ มีใครบางคนต้องการซุปเปอร์ทรัคเร็วเข้า ว้าววอเทอร์เป็นแฟนพันธุ์แท้ของดอร่าสาวน้อยนักผจญภัยเขาแต่งตัวเป็นดอร่าเลย เขาต้องขึ้นชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ไปที่ลานสเก็ต และสุดท้ายที่สไลเดอร์ ฉันสงสัยว่าเขากำลังหาอะไรอยู่ไปที่ชายหาดกันเถอะเขาอาจต้องการความช่วยเหลือในระหว่างการสำรวจ ชุดสวยมากวอเทอร์เป็นดอร่าเหรอ โอ้ไม่นะทางถูกปิด นายช่วยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค ใช่เลยรถซุปเปอร์มอนสเตอร์ทรัค ว้าว ทางโล่งแล้วไปเลยดอร่า เป็นไอเดียที่ดีเธอมองเห็นอะไรเยอะเลยจากบนนี้ นั่นไงสัญลักษณ์ X ขุมทรัพย์น่าจะอยู่ตรงนั้น ระวัง ดอร่า เธอจะตกลงมาแล้ว ซุปเปอร์ทรัคทำอะไรหน่อยเร็ว
Aha.
โอ้ไม่ เย้ เรามาถึงแล้ว แล้วเราก็เจอขุมทรัพย์ และนี่ก็คือขุมทรัพย์ มันสวยมากๆเลย ซุปเปอร์ทรัคนี่คือของขวัญจากดอร่านะ ลาก่อนนะเพื่อนๆ ว้าว สนุกไหมทุกคน มันยอดไปเลย รถซูเปอร์สปริง มีรถต้องการความช่วยเหลือนะคาร์ล นายควรกลับบ้านเลยตอนนี้ เบนติดอยู่ในโคลน ดูเหมือนแครี่จะไม่เป็นอะไร แต่เบนติดอยู่ตรงนั้นคาร์ล นายช่วยได้ไหม เยี่ยม ไปกันเถอะ ดูสิ นั่นเบน เขาเต็มไปด้วยโคลน เขาติดอยู่ในโคลนนานแค่ไหนแล้ว แครี่
Malamade. Ha, balaba.
เธอพาเด็กๆมาเล่นเขาวงกตและเห็นว่าเขาติดอยู่ก่อนแล้วงั้นเหรอ ซุปเปอร์ทรัค นายจะทำไง นายกำลังจะแปลงร่างใช่ไหม รถขุด เยี่ยมเลย ระวังด้วยนะ เฮ้ยถ้านายติดโคลนอีกคนแล้วเราจะให้ใครช่วยล่ะ ระวังหน่อย ตักออกมาเบาๆนะ มันง่ายใช่ไหมฮูเขาออกมาแล้วเป็นไรไหมเบน มันน่ากลัวมากเลย ทำได้ดีมากเจ้ารถขุด
Anamo
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น เกิดอะไรขึ้น ใจเย็นๆตั้งสติหน่อย หายใจเข้าลึกๆ เพื่อนของเธอหลงอยู่ในเขาวงกตเหรอเอาละเจ้ารถขุดนายช่วยได้ไหม
Mhm. Da. Anamo yamabo. Mhm.
เจ้ารถขุดกำลังใช้เรดาร์เพื่อหาเด็กที่หายไป เขาเล็งมาทางนี้ตรงนั้นและทุกที่เลย โอ้เสียงเหมือนมาชนอะไรสักอย่าง
Oh, better boo.
ดูเหมือนเขาไปถูกทางแล้ว เขาเจออะไรไหม เขาหาเด็กเจอหรือเปล่า เย้ เพราะว่านายแก้ปัญหาได้ดีมากเลยวันนี้ซุปเปอร์ทรัคลองทายดูซิว่าอะไรอยู่บนโต๊ะข้างหน้านาย
Namayama.
เปิดตาสิ
Namaba.
แครี่อบพายช็อกโกแลตมาให้เพื่อขอบคุณที่นายมาช่วยนะซุปเปอร์ทรัคขอให้อร่อยนะ สวัสดีทุกคนพร้อมสำหรับงานพาเหรดฮาโลวีนแล้วใช่ไหมมันกำลังจะเริ่มแล้วนะ เธอเป็นผี หรือ เอ้ยโครงกระดูกผีไม่ต้องห่วงซุปเปอร์ทรัคจะสืบหาความจริงเองซุปเปอร์ทรัคขอคุยด้วยได้ไหม
Uh-huh. Ah.
มีโครงกระดูกผีวิ่งหลอกผู้คนไปทั่วเลย
Oh.
ช่วยหน่อยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค
Ah.
เร็วเข้า รถ monster truck เป็นไอเดียที่ยอดไปเลยไปจับเขากันเถอะซุปเปอร์ทรัค
Hey.
นายจะกระโดดข้ามขบวนพาเหรดเหรอ Super Monster Truck เยี่ยม เขาคือนกเขาคือเครื่องบินเขาคือ Super Monster Truck
Oh. Uh-huh. Ah. Hmm.
มันไม่ใช่โครงกระดูกจริงๆไปสนุกกับขบวนพาเหรดของเรากันดีกว่า พอได้แล้ว
Oh.
ระวังเขาวางระเบิดไข่ ควันปกคลุมทุกคนในขบวนพาเหรด
Mm. Oh.
ได้เวลาจับเจ้าวายร้ายแล้ว ใช้เอส
Oh.
ที สามพัน เลย
Hmm? Oh.
นายซ่อนตัวไม่ได้หรอกเราจับนายได้ เขาคือคล็อกโคไม้จอมซน วันนี้เราได้เรียนรู้บทเรียนดีๆนะเด็กๆ มันเป็นแค่ของประดับ จำไว้นะบางทีสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ กำลังแสดงให้คาร์ลดูอยู่เหรอวอเทอร์ เหลือเชื่อไปเลย ดูเหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนายควรรีบไปนะ แกรี่กำลังช่วยเด็กๆทำบ่อบอล โอ้ไม่
Hashim.
ใช่แล้วนายควรไปแก้ปัญหานี้
Uh-huh. Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm.
โอ้ไม่นายพลิกตัวได้ไหมแกรี่ ซุปเปอร์ทรัคนายควรทำอะไรสักอย่าง
Mm-hmm. Ayabada. Ha.
ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัค
What? What?
ใช่แล้วแล้วนายจะเก็บบอลพวกนั้นยังไง รถเก็บขยะเหรอเป็นไอเดียที่ดีนะ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค ไม่นะเด็กน้อยปล่อยให้ซุปเปอร์ทรัคทำเถอะ ไม่ หนูน้อยเธออยู่ไหนโอ้เธอตกลงมาบนเรือชูชีพ โอ้โอ้นั่นมัน ไม่ต้องกลัวนะซุปเปอร์ทรัคจะพาเธอขึ้นมา ซุปเปอร์ทรัค นายทำให้มันกลัวดีมากซุปเปอร์ทรัคเด็กน้อยกระโดดขึ้นมา ใช่แล้วมาสร้างบ่อบอลกันเถอะ เยี่ยมเลยมันพร้อมที่จะกระโดดลงมาแล้ว ว้าวดูน่าสนุกจังเลย โดดเลยสิเซซิลเธอทำได้ ซุปเปอร์ทรัคอาจช่วยได้นะ
Mm-hmm.
มันโอเคนะเซซิลร่มชูชีพจะช่วยให้เธอลงมาอย่างปลอดภัย ว้าว ฉะฉลามมันมาอยู่ในนี้ได้ไง วอเทอร์ วอเทอร์นายไม่แก่เกินไปที่จะเล่นบอบอลเหรอ ว้าว สู้ต่อไปนะเด็กๆ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วเข้าที่ ระวัง ไป ฮีโร่ต้องการความช่วยเหลือคาร์ลนายควรรีบกลับบ้านตอนนี้เลย
Mm-hmm.
เธอคือลิลลี่เจ้ารถโรงเรียน เธออยู่กับเด็กๆที่สวนสนุก เด็กๆกำลังมีปัญหาในบ่อบอล และดูนั่นมีเด็กอีกคนอยู่บนแป้นกระโดด เอ้ยเขาเกือบตกเลยนายคิดว่าช่วยได้ไหมคาร์ลเยี่ยมงั้นไปกันเถอะ
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm.
ไม่ต้องห่วงนะลิลลี่
Uh.
ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Huh.
Marie.
Huh? Hmm?
Hmm.
นั่นมันอะไรกัน
Uh-huh. Manamaya.
อ่าฮะมีปัญหาทางโน้นนั่นก็คือหมากฝรั่งนั่นเอง
Huh? <gasps> Balabala. Huh?
โอ้โอ้เด็กบนแป้นดูกลัวมากเลยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วซุปเปอร์ทรัคนายแปลงร่างหน่อยได้ไหม
<gasps> Uh-huh. Mm-hmm. Everyda. Manamaya.
รถเก็บขยะเป็นความคิดที่เข้าท่านะ
Aha. Hey hey. Ha. Hey hey.
เร็วเข้าเจ้ารถเก็บขยะดูดลูกบอลพวกนั้น
Huh. Oh.
ก่อนที่เขาจะหายไป
Oh.
หูเกือบจะหายไปแล้ว
Ha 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 ha. Ha ha. Ha.
เราช่วยเด็กบนพื้นได้แล้ว ตอนนี้ช่วยเด็กที่ยืนอยู่บนแป้น
Huh? Oh.
โอ้ไม่ เด็กบนแป้นอยากจะกระโดด ดูนี่บอสิซุปเปอร์ทรัคมันมีลูกบอลรองรับไม่พอให้เธอกระโดดลงมา
Uh. Yeah. Ho. Ah, yeah.
ทำอะไรหน่อยสิ
Huh. Uh-huh. Bada bada.
อย่านะอย่ากระโดดมีลูกบอลไม่พออย่ากระโดดนะเด็กน้อย เจ้ารถเก็บขยะทำอะไรหน่อยเร็ว นายทำสำเร็จเจ้ารถเก็บขยะ
Huh? Mm-hmm. Hmm.
นายช่วยเอาไว้ได้นะซุปเปอร์ทรัคและเด็กๆต้องการจะมอบลูกบอลให้นายเพื่อขอบคุณนะ
Huh?
ว้าว นายรีบมากเลยนะคาร์ล
Malaba.
โอ้ นายเอาขนมไปส่งให้เทศกาลดอกซากุระสายแล้วใช่ไหม
Uh-huh. Huh.
ว้า ว ทริปนี่ดีมาก
Ha ha. Hey.
โอ้โอ้เหมือนจะมีเหตุฉุกเฉินนะ
Oh.
นายควรจะไปได้แล้วคาร์ล
Mm.
แล้วเจอกันนะแคลรี่ ดูเหมือนว่าเทศกาลจะเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โอ แดดตอนเที่ยงทำให้เกิดไฟไหม้หอคอย เราต้องรีบดับไฟโดยเร็ว
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Oh. Oh.
เอ้ยระวังด้วยนะเอ็ดนา Super Truck มาช่วยแล้ว
Hashim. Uh-huh.
Super Truck ใช้ท่อดับเพลิงเลย
Better boo.
ว้าวทำงานร่วมกันเป็นทีม
Hmm.
ไฟเกือบจะดับหมดแล้ว โอ้ไม่นะไฟติดใกล้ๆต้นไม้
Huh? Uh, Papalou.
Ah, Yamanawa.
เป็นความคิดที่ดีแยกกันทำงาน แบบนั้นละ ทำได้ดีมาก
Ha.
เยี่ยมเลยไฟดับแล้วทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค โอ้โอ้นั่นอะไร โอ้ไม่เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคเราต้องช่วยเอ็ดนา เอส ที สามพันจะช่วยเราได้ยังไง
Maneme, Renato, Ichumo.
Uh-huh.
โอ้เป็นไอเดียที่ดีเลย รีบหน่อยใช้เครนเลยซุปเปอร์ทรัค
Ha ha.
Huh? Balibu. <laughs> Uh-huh. Mm. Oh? Huh? Uh-huh.
เป็นอะไรไหมเอ็ดนา
Mm-hmm. Papalou, papalou.
ยอดไปเลยขอบคุณพระเจ้า
Mm-hmm.
Hey.
Huh?
ดูสิคาวแครี่เอาขนมที่นายทิ้งไว้ที่ร้านมาส่งให้ขอบคุณนะแครี่ ขอบคุณที่ช่วยงานเทศกาลเอาไว้ได้นะคาวมันสวยมากเลย ขอให้สนุกกันนะทุกคนแล้วเจอกันคราวหน้านะ